แต่งชุดดีๆก็มายืมหน่อยสิ
ที่เอารถลงไปจอดตรงนู้นเลยค่ะ พอก็ไปสมอง มองใบกระท่อมใช่ค่ะเหมือนเขารู้สึกว่ามันมันยากกว่าตอนที่เราสอบอะ พอพอหนู
เออ แหล่งท่องเที่ยวตรงเนี้ยครับปิดไปนานหรือยังครับ
ตั้งแต่เมษา
ตั้งแต่เมษานะฮะ
สงกรานต์ก่อนสงกรานต์จ้ะ
ครับแล้วมันเกิดผลกระทบอะไรยังไงกับเราไหมครับตอน
ก็คือ
อือฮึในช่วงระหว่างที่ที่ไม่ได้เปิดเนี่ยเราเราไปทำอะไร
ก็ไปอยู่บ้านป้าก็ขายส้มตำก็ก็แก๊กๆอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
ครับ
พอได้ ใช้พอได้ซื้อกิน
อืม แล้วหลังจากที่เขาประกาศให้มีแบบเปิดแหล่งท่องเที่ยวได้เปิดให้มีการท่องเที่ยวได้เงี้ยรู้สึกดีใจไหมครับ
ดีใจ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากมากเลย
อือฮึ อันนี้เปิดมาได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
สามวันนี้
อือฮึ ครับเริ่มมีเริ่มมีคนมาแล้วใช่ไหม
จ้ะเริ่มมีคนมาทยอยทยอยมา บางคนก็ไม่รู้เนาะ คนไหนรู้เขาก็ทยอยมาทยอยมา
ก็อยากให้เปิดนานๆนี่นะฮะ
จ้ะอยากให้เปิดนานๆขอให้โควิดผ่านไปด้วยดี อย่าให้มันเข้ามาอีกเลย
ก็หวังว่ารอบนี้จะลืมตาอ้าปากได้นะฮะ
จ้ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็หาดหาดชมตะวันอุทยานแห่งชาติทับลานก็ พร้อมที่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ก็ซึ่งหลักๆของเราก็จะมีเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกค่ะ แล้วก็มี พักกลางกลางแคมป์กลางกลางแคมป์แคมป์พักแรมได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีเส้นทางสายธรรมชาติ ต้นตะเคียนทองยักษ์ค่ะ อยู่ทางด่านละกออีกจุดหนึ่งค่ะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเรา อีกทั้งเรายังมีร้านอาหารไว้คอยคอยให้บริการนะคะ สำหรับใครมาต้องการมาทานอาหารกับมื้อกลางวันหรือว่ามื้อเย็นอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ครับส่วนงานบริการในการกางเต็นท์หรือ ลานแคมปิ้งเนี่ยคือมีค่าบริการอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือรถยนต์คันละสามสิบบาทค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ ยี่สิบค่ะ แล้วก็เด็กสิบบาทค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เวลาในการทำการเนี่ยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดของเราเปิดตอนแปดแปดโมงค่ะแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งแล้วก็จนถึงหกโมงเย็นนะคะใช่ค่ะ หลักๆคนจะมาเที่ยวเยอะก็ช่วงของตอนตอนเย็นๆอย่างเช่นตอนนี้ ประมาณสักห้าห้าโมงเย็นนะคะแดดร่มลมตกพอดี ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ เข้ามาเที่ยวเที่ยวชมที่หาดชมตะวันได้ค่ะ